สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC ช่องหมอลู่าเก๋ค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเซอร์ไพรส์แขกหลอดเนาะค่ะ วันเกิดเพิ่น ตอนแรกว่าสิซื้อทองให้ ก็เลยบ่ซื้อ เพราะว่าหยัง ย้านลาวเอาไปจำตีไก่เนาะ ก็เลยซื้อแนวนี้ให้ ถ้ามาเบิ่งกันค่ะว่าเก๋ได้หยังให้แขกหลอดเนาะค่ะ ตอนนี้เก๋ไปคนเดียวค่ะพี่น้อง ขับรถไปคนเดียว หาแนวเซอร์ไพรส์แขกหลอด เอาลุ้นกันค่ะว่าสิเป็นจั่งใด ค่ะพี่น้อง ฮอดบ้านแล้วค่ะ ไปไสเอื้อย
ไปวัด ไปงานวัด
อันบักหอยเจ้าได้ไปขัวบ่
บ่
ถ้าขัวเอามาให้แหน่เด้อ
บ่ได้ขัวจักเทื่อ เฮาบ่ได้ไป เฮานำเขาเจ้า ผู้ใดมา ผู้มาเอิ้นหาพวกโต
ผู้ใด
ว่าเด็กน้อยหมู่เก่า อ้วน
ผู้หญิงผู้ชาย
ใช่
ผู้ใดวะ
เอามาหาไอ้คม ใช่นี่
นี่ค่ะพี่น้อง บอกอยู่โกสุม วันเกิดแขกหลอด เอามาใส่เซอร์ไพรส์
โอ้ นะคะ ของอันนี่ หลายปานใดล่ะนี่
ฮอดแล้วค่ะ แขก เป็นหยัง
ไว้
สวัสดีครับเด้อ
เขาอยู่
หากินข้าวมันเกี่ยวหยังกับต้องผม
พี่หนาไหมเปียง ไม่มีอะไร
ยิ้มไป
กินข้าวพี่น้อง กินข้าว
มีแนวให้ไปเบิ่ง
เนี่ย
มันไปวันเกิด
โอ้ อยู่ไหน
อยู่ข้างนอก
เสียงมาก
บ่บอกแล้วเนาะ วันเกิดเมื่อใดก่อน
27 เด้อ
ฮะ
27
27 หยัง
ทว
หยัง ทว
ทวค
โอ้ ดี
ๆ ธันวาคม 2524
ว่าในกล่องคือหน้าใสแท้ กินกับหยังน่ะ
ผัดผักคะน้า ผัดป่น
แซ่บบ่ กินผู้เดียว
แซ่บแซ่บ ไม่ใช่
อยู่ข้างนอก
บ่กล้า
เลยพาไปเบิ่ง เห็นบ่เนี่ย
อืม
มา
มาตากไปยัง มาตาไปยังดู
สิพาไปเบิ่งของขวัญ
โอ้ไปเบิ่งคือมาตาเขาไปเบิ่งไปโลด
เอาย่านเห็นเนาะย่างออกไปก็เห็นแล้วเนาะ
โอ้ย ไหน
ยีดากรถ
เอา เดี๋ยวมาสิ
เอา
เอา
ก็ออกให้ไหมแหม
เอา แล้วผู้ใด
รถใหม่
รู้ไหม
เรียนหางสั่น
อืม ผู้ใดบอก
ฮะ เขานี่
บอกที่ไหน
กดสุม
จะบาท
บ่บอก
เงินสดบ่
บ่ละ
ไปเงินสาวบ่เงินนี่เงินสดเงิน
โอ้ยเงินสดก็บ่แม่นน้อยๆเนาะไผสิมีให้
เงิน2-3 หมื่นหนึ่ง
เว้ย 2-3 หมื่นหนึ่งเจ้าของหาให้เขาได้บ่
ได้หมด
เออหามาเข้าใจ เอาลงมา
เว้ยผู้ใดเดียวลงผู้เดียวได้
เอาก็แก้ก่อน
บ่ลงบ่ได้หรอก
พอใจบ่นี่
อีเขาเขาเลย
อีขาวก็ยังว่าเขาสิเอาไปซ่อมเอาไปไว้ให้แม่ใส่
มันบ่ได้หรอก มันห่างมันสอบมาขึ้นแล้วมื้อนี้
เอาแล้วให้เราไปซื้อแนวกินอยู่ร้านค้า ใครก็เรายัง
ว้ายดีใจ มาเนี่ย เจ้าบาท
มาเอาลงกันเอาลงใส่กัน
เจ้าบาท
เอา ก็สิซอยเฮ็ดหยัง
รอตัว
มีสีแดงกับสีขาวก็เรียกว่าสีขาว
นั่ง
เอาวางในผ้าอ้อมอยู่หัวน่ะ
โยโย่ โยโย่ โยโย่ยัง
คือบรรยากาศเนี่ย
เอาไปไหม น้ำปลามา
อันมีปุ่มมันอยู่ตัวเทิงๆพุ่นน่ะ สอบเขาก็บ่ยอมมาลง
เอาชี้นี่ล่ะ
เข้าหมดแล้วบ่นี่อู
เอา ป้าคือไร
ขึ้นไป ต้องไปให้แม่เจิมบ่เนี่ย ใบพันเหยียบล้อแน่วางอยู่ไป แม่ใบพันเหยียบล้อแน่วางอยู่
โอ้ เคยวางนี่เนาะ
บ่ ให้คุณแม่สุภาพเจิมก่อน
แม่ ขึ้นแม่
ขึ้น ให้ว่าแม่เจิม
แม่
ใส่ดีๆ ดุ้งบอก นี่ขี่ไป
ขี่ไปไหน
ขี่ไปรถนี่ล่ะ
ให้แม่ขี่เอง บีบแตรจักสามเทื่อ
บ่เป็น ขี่บ่เป็น
จะบอกเลย
เศรษฐกิจไม่ดี ขี่เวฟดีกว่า
ไปไหม ไป
ไฟที่นอนอย่างดี
แต่มันขี่ดีๆ มันบ่ห่างง่ายเด้
เออ มันก็ขี่ลองนี่
แม่นั่นน่ะ เห็นบ่น่ะ เฮียนหลังนั้นเห็นบ่ นี่ ข้างหลังนี่ ต้นคูนนั่น
นั่นๆๆ ใบคูน
นี่ต้นคูน
เก็บมาเก้าใบ เออ นี่ ฮ
ะ เวฟ 110
เวฟ 110 ขนาด
บ่ได้ออกให้
บ่ได้ออกให้
ออกนี่แล้ว
ออกลุงเวทหรือเจ๊สุภัตตา
เจ๊สุภัตตาแล้วเนาะ
ออกให้ลุงเวท
แม่น
โอเค เอา ค้ำให้คูณให้โชคให้หมาน ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง
ซื้อให้แล้วก็รู้จัก
ให้อยู่รอดปลอดภัย
รักษา
แล้วก็รักษาเอา แนวใดมันดีรักษาเอาเด้อ ลุงเวทเพชรบ้านแพงก็ได้ ไปตลอดปลอดภัย อยู่รอดปลอดภัย ไปไสมาไส ค่อยไปค่อยมาเด้อลูกเด้อ เอา สาธุ ขอบคุณใส่ล่ะ อันกดแจ นี่เนาะ นี่ดิ
เอาไฟตาเปิดหม่องใด มันบ่ได้อัตโนมัติตัวนี้
เอานี่ใส่ในหม่องใด
ใส่ใต้เบาะ
ใส่ในใต้เบาะสิ เอาไว้นี่ให้ทำให้คูณ คูณ คูณย่อ เอา เจ้าของคือบ่มาใส่ล่ะ เอามาใส่ให้แหม เอามาใส่ในนี่จักร้อยสองร้อยก็ใส่ไปแค่ค้ำคูณเพิ่น ให้เพิ่น
เดี๋ยวยืมก่อน
เอาใส่ในหั่น เอาใส่ในหั่น เอาไว้นี่ตลอดเด้อ อย่าเอาออกเด้อ เอานะ ผูกแขนให้ อันนั้นไปใส่ล่ะ พุทโธ ธัมโม สังโฆ เอาใส่ไว้ เอามาใส่ไว้เด้อ อย่าไปวางไว้ ให้ดีมีแฮง ไปไสมาไสให้อยู่รอดปลอดภัย ให้เป็นคนหูผู้ดี สิ่งบ่ดีก็ให้หนีไป เลวร้ายก็ให้หนีไป ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา โอ้ นี่เพชรบ้านแพง เอา ให้อยู่รอดปลอดภัย
เอา คือบ่ยกมือใส่หัว
มือใส่หัว
เบิ่งนี่เลข เขาเจ้าว่าแต่เก่ามันออกหม่องนี้ได้เลข
มืออันนั้นใส่ล่ะ เด้อ เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย ปังปังปัง
ออกวันเกิดให้เพิ่น
วันเกิด
อุ้ย ใครบ่เข่ง
ทำตัวดีๆ
วันเกิดออกให้อันค่าวันเกิดเพิ่นติ
แม่น ตอนแรกว่าสิซื้อทองให้ บัดนี้บ่ซื้อแล้ว ย้านลาวไปจำเล่นไก่
อันกุญแจเพิ่นให้เบิ่งกุญแจตัว
กุญแจ ใช้กุญแจมาเบิ่งดู
อย่าจะพ่นเหลี่ยมนั่น
เออ
มีอยู่บ่เลข
คิดดีทำดีต่อไปมันซื้อยามใดก็ได้ดอก มันบ่ยากดอกทองนั่น หาไปซะเกิน ว่าแต่เฮ็ดดีทำดีไป ใช้กุญแจ เบอร์หยังล่ะ
ไม่มี
มันไม่เบอร์เลย
นี่มันอยู่เลขท้ายนี่
เขาจะต้องเบิ่งเบอร์เด้ เบอร์กุญแจเด้
เดี๋ยวเนาะ
เออ เอาให้มันไปเติมน้ำมัน เติมเต็มเลยเปียง
มันบ่มี
เติมเต็ม ไปเติม แล้วว่าบ่มีออกให้เพิ่น เอิ้นว่าค้ำว่าคูณเด้อนี่เด้อ
บ่แม่นน้ำมันนี่แหม
ค้ำให้คูณ อยู่รอดปลอดภัย ไปไสมาไสก็ตลอดปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
เติมน้ำมันเต็มเด้อ
เต็มบ่ล่ะนั่น
เจ้าสิบัตรเต็มอยู่บ่
บ่เต็ม
มันมีส่ำนั้นเนาะ
อ่ะ ก็มีละเต็มเท่านั้น
ไป ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้คือเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องเอส เราบ่รู้จักแต่ว่าซื้อให้เรา ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง